เราจะมาดูนาที่ฉีด Thender ไปนะคะ อ่า อันนี้เลย เม็ดข้าวดีดข้าวเด้ง ดูนะคะนี่ เป็นน้ำนมเลย ไม่สามารถขึ้นได้อีกแล้ว ดูนะคะ ย่อยแล้วค่ะ ย่อยแล้ว นี่อีกไหมเอ่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูเลยนี่เป็นน้ำนมเลย ไม่สามารถขึ้นได้แล้ว นี่ค่ะ ผลงานของ Thender ค่ะ
แล้วค่ะ
ไป ถ่าย ไปถ่ายดิ ไปถ่ายกับ
ไปสิ ร้านไม่ที่นึงนะคะ
นี่ค่ะ Thender ย่อยสลายภายใน สิบ วันค่ะ ลดการเกิดแก๊สไข่เน่าค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ